สวัสดีครับกัง
สวัสดีครับ
กดอะไร
กดไลค์นะคะน้องเพลงนะครับ
ครับ
จะกินอะไรครับ
โอ้ข้าวโพดแล้วกันมองเห็นข้าวโพดแล้ว
นะครับ เอาเป็นป๊อปคอร์นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ดูเห็นตัวอะไร
ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้ล้าน
เออ
แล้วมันมาจากไหน
ไม่รู้อ่ะ
มันมาจากห้องน้ำคุณหรือเปล่า
น่าจะใช่
ถ้ามันมีอีกอ่ะ
จ้า
ตีมันเลย
จ้า
เราต้องรีบวิ่งออกมาเลยใช่ไหม
จ้า
<laughs> ต้องหัวเราะเลยเหรอ
อ่ะหัวเราะดิ
<laughs> ไอ้ข้าต้องกระโดด มันโชว์โชว์ ว่าพัดตาก
วันนี้จะได้กินป๊อปคอร์นไหมครับ
ไม่ได้กิน
ได้ไหม
ได้ <laughs> หัวทอดสเต็กอยู่
ทำเลยทำเลย
เสร็จแล้วครับ
จ้าใส่จานดิใส่จาน
หนูผม ลืมใส่ซอส
อ๋อซอสล่ะซอส
นึกผมหาซอสก่อนแป๊บเดียวเอง เอาไปเอาซอสก่อน ซอสไม่มีครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวลูกค้าไปหากินข้างหน้าก็ได้
นี่ตรงนี่ไงซอสติดอยู่เนี่ย
จ้าจ้า จ้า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 
แดงๆเนี่ย ผมไม่หามา ผมไม่หาหนูผมไม่จับหน้าผมไม่จับบองอะ
จ้า
แล้วก็เอาผ่า เอาเป็นเนื้อเนี่ยเนื้อเนี้ย
จ้า
มันมีเลือดอยู่ตรงเนี้ย
จ้า
อ๋อไม่ใช่มันคือน้ำแดง อ๋อไม่ใช่ มันเป็นซอสมะเขือเทศ
อืม
เสร็จแล้วครับ
ครับ
อุ้ย ร้อนอะ
เอาเป่าสิเป่า เออ